มือปืนบุกยิง เสี่ยฮุยประตูน้ำ นักธุรกิจส่งเสื้อผ้าออกนอกระดับร้อยล้าน หลังจากเสี่ยฮุยจอดรถ มือปืนได้โอกาสเดินประชิดรัวกระสุนเข้าใส่ เสี่ยฮุยถูกกระสุนเข้าที่หัวนัดเดียวอาการปางตาย ส่วนเพื่อนคู่หูที่มาด้วยกันเจอเข้าที่ขาเลือดสาด ท้ายที่สุด มือปืนถูกจับกุมตัวได้ พร้อมข้อมูลคำสารภาพที่น่าตกใจ เมื่อมือปืนรับสารภาพว่าก่อเหตุยิงคนตายมาแล้วก่อนหน้านี้ถึง 30 ศพด้วยกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 1:45 น.เข้าสู่วันที่ 8 พฤษภาคม 2530 ร้อยตำรวจตรีชาคริตสวัสดีนายร้อยเวรสน.พญาไทรับแจ้งเหตุยิงกันที่หน้าร้านลาคาซาเลขที่ 819/2 ซอยอินทราถนนเพชรบุรี แขวงถนนเพชรบุรี เขตพญาไท ในที่เกิดเหตุนั้นพบเพียงกองเลือดและปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มม.จำนวน 6 ปลอก หัวกระสุนปืนอีก 1 นัด คนถูกยิงซึ่งทราบว่ามี 2 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทไปก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปที่โรงพยาบาลก็พบว่าผู้ถูกยิงที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส คือนายสราญยุทธเชี่ยวชาญสุวรรณอายุ 39 ปี หรือที่รู้จักกันในประตูน้ำคือเสี่ยฮุย เสี่ยฮุยเป็นนักธุรกิจส่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปออกนอก ตั้งร้านชื่อเฟิร์สบูติกอยู่ที่ศูนย์การค้าอินทรา และยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างคอนโดมิเนียม ส่วนเพื่อนสนิทที่ถูกยิงด้วยกันชื่อนายประยุทธ์ธรรมประวัติอายุ 44 ปี และในช่วงเวลาที่แพทย์กำลังพยายามยื้อยุดชีวิตเสี่ยฮุย นายประยุทธ์ซึ่งทำแผลเสร็จเรียบร้อยพอให้การกับเจ้าหน้าที่ได้ ก็ให้การเล็กน้อยแต่เพียงว่าก่อนหน้านี้ไปร่วมงานเลี้ยงมาหลายที่ และอยู่ระหว่างปรึกษาหารือกันถึงเรื่องการลงทุนทำอุตสาหกรรมเครื่องหนัง เมื่อนายสราญยุทธขับรถเก๋งวอลโว่รุ่น 760 GL สีดาวดำ ทะเบียน 8 จจาน 5140 กทม เข้าไปจอดในที่เช่าจอด เสร็จแล้วก็เดินมาล็อกประตูห้องฝากรถ ขณะนั้นเองคนร้ายซึ่งคาดว่าซุ่มรออยู่ก่อนแล้วก็เดินเข้ามาลั่นกระสุนใส่นายสราญยุทธจนล้มคว่ำลง ก่อนจะหันปากกระบอกปืนรัวเข้าใส่นายประยุทธ์อีกหลายนัด แล้วคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไป โดยที่นายประยุทธ์ไม่ทราบว่าหลังจากนั้นคนร้ายใช้ยานพาหนะอะไรในการหลบหนี จากปากคำของนายประยุทธ์สอดคล้องกับสภาพที่เกิดเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพบในเวลาต่อมาว่ามีม้าหินตั้งอยู่ข้างร้านลาคาซาห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปเล็กน้อย คาดว่าน่าจะเป็นที่นั่งซุ่มรอของมือปืน ซึ่งสูบบุหรี่ทิ้งก้นกลองไว้ 6 ก้นกลอง จุดซุ่มของคนร้ายนั้นแสดงว่ารู้ทิศทางการไปการมาของเสี่ยร้อยล้านเหยื่อกระสุนปืนครั้งนี้เป็นอย่างดี ด้านนายประทุมพลายภูอายุ 56 ปีรปภ.บริษัทควอลิตี้เจมซึ่งขายเครื่องเพชรอยู่ติดกับที่เกิดเหตุให้การว่าเมื่อได้ยินเสียงปืนดังเกิดขึ้นนั้นก็ได้ยินเสียงนายประยุทธ์ร้องให้ช่วยพร้อมกันจึงวิ่งออกไปและนายประยุทธ์ก็ขอร้องให้เรียกรถแท็กซี่พร้อมกับช่วยกันหามนายสราญยุทธขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลพญาไทซึ่งเวลานั้นไม่เห็นมือปืนแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถามเค้นไปถึงมือปืนนายประทุมก็ปฏิเสธว่ามองไม่เห็นจริงๆเพราะออกไปนั้นหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงแล้ว ในเวลาต่อมานางรจรินเชี่ยวชาญสุวรรณภรรยาของเสี่ยฮุยก็ขับรถเดินทางมาที่โรงพยาบาลพญาไทก่อนจะแสดงความจำนงขอตัวนายสราญยุทธสามีเพื่อไปให้แพทย์โรงพยาบาลเปาโลซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำรักษาต่อแพทย์ต้องนำนายสราญยุทธขึ้นรถพยาบาลส่งต่อให้โรงพยาบาลเปาโลอีกทอดหนึ่งก่อนที่แพทย์ของโรงพยาบาลเปาโลจะนำตัวนายสราญยุทธเข้าห้องผู้ป่วยฉุกเฉินต่อไป หลังจากคำสั่งจากพลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพยายามไล่ล่าติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจกลางเมืองครั้งนี้ให้ได้ ผ่านไปเพียง2วันที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 10 พฤษภาคม 2530 พลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและทีมงานคลี่คลายคดีนี้ประกอบด้วยพันตำรวจเอกประมวลนิลคุปผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพันตำรวจโทคงเดชชูศรีพันตำรวจโทวินัยเปาอินรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือร้อยตำรวจเอกบัณฑลตันทไพบูลย์ได้ร่วมกันแถลงว่าได้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วทั้งสิ้น3คนประกอบด้วยนายมนตรีหรืออูสุริยานนท์อายุ38ปีนายสง่าพสุธานนท์อายุ34ปีและนายสมศักดิ์หรือแดงมีภูมิอายุ31ปี ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังกล่าวต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวนายมนตรีหรือนายอูสุริยานนท์ได้เป็นคนแรกที่ซอยสำราญถนนราชปรารภแขวงมักกะสันเขตพญาไทเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันถัดมาหลังจากที่ก่อเหตุ หลังจากการสอบสวนนายมนตรีก็ขยายผลไปจับกุมนายสง่าพสุธานนท์ผู้ติดต่อจ้างวานและนายสมศักดิ์หรือแดงมีภูมิมือปืนผู้ลั่นไกสังหารยิงนายสราญยุทธได้โดยละม่อมที่ร้านโดนัทห้างสรรพสินค้าเอดิสันสีย่านเขตดุสิตเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมทั้งยึดปืนพกขนาด 11 มม.ไม่มีทะเบียนได้1กระบอกรถจักรยานยนต์คาวาซากิสีแดงหมายเลขทะเบียน2ชชิง7556 กทม.เป็นของกลางอีกด้วย พลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงต่อว่าส่วนผู้ว่าจ้างฆ่าเสี่ยฮุยประตูน้ำนั้นจะเป็นใครตัวนายสง่าผู้ติดต่อยังปฏิเสธแต่ก็บอกเขาไว้เพียงว่าสาเหตุมาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์เรื่องการค้าเสื้อผ้าส่งนอก นายมนตรีหรืออู๊ดอดีตตำรวจสน.ท่าเรือนั้นเป็นคนตกลงราคาค่าจ้างค่าที่ 100,000 บาทจากนั้นก็ไปติดต่อนายสมศักดิ์ที่จังหวัดอุทัยธานีวางตัวเป็นมือปืนลงมือสังหารโดยนายมนตรีเป็นคนขี่รถพาไปชี้ตัวและพาหนีนอกจากยิงนายสรัญยุทธเชี่ยวชาญสุวรรณจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วนายสมศักดิ์ยังหันปากกระบอกปืนยิงเข้าใส่นายประยุทธ์ธรรมประวัติเพื่อนของนายสรัญยุทธหรือเสี่ยฮุยจนได้รับบาดเจ็บอีกคนด้วย ด้านนายสมศักดิ์หรือแดงมีภูมิมือปืนรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนนำมาสู่เรื่องราวที่สร้างความตื่นตกใจกับผู้คนที่ได้รับฟังถึงการเริ่มต้นการเป็นมือปืนอาชีพว่า เริ่มต้นไม่นานโดยเริ่มต้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2520 หรือ 10 ปีที่ผ่านมานี้เองโดยเริ่มจากการยิงนางลีไม่ทราบนามสกุลซึ่งเป็นเมียน้อยเสี่ยเจ้าของกิจการรถเมล์โดยสารที่วิ่งระหว่างอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์โดยมีผู้ว่าจ้างคือเจ๊หมวยไม่ทราบนามสกุลแต่เป็นเมียหลวงของเสี่ยโดยได้ค่าจ้าง 25,000 บาท จากนั้นในวันที่ 13 กันยายน 2522 นายเทืองช้างนามรับงานมาให้ไปยิงชายไทยไม่ทราบชื่อที่จังหวัดเชียงใหม่ในราคา 20,000 บาท จากนั้นวันที่ 9 มกราคม 2523 ก็ไปยิงแขกขาควายชื่อนายหลาจนตายที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรได้ค่าจ้าง 20,000 บาท ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันเสี่ยโป๊กจ้างยิง ต่อมาในเดือนสิงหาคมปี 2524 เสี่ยโป๊กไม่ทราบนามสกุลจ้างไปยิงแขกชาวพม่าอาชีพค้าพลอยบนเส้นทางสายแม่ละมาดหมู่บ้านแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ค่าแรงมา 25,000 บาทสาเหตุมาจากการขัดผลประโยชน์เรื่องการค้าพลอย จากนั้นในปลายเดือนสิงหาคมปี 2524 เสี่ยวิไลไม่ทราบนามสกุลจ้างไปยิงนายโป๋ไม่ทราบนามสกุลที่หน้าซอยจำปีตลาดแม่สอดจังหวัดตากด้วยปืนลูกซอง ต่อมาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2524 เสี่ยวานไม่ทราบนามสกุล วันที่ 9 มกราคม 2523 ยิงแขกขาควายชื่อนายหลาจนตายที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรได้ค่าจ้างมา 20,000 บาทจากนั้นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2524 เสี่ยวานไม่ทราบนามสกุลแต่เป็นเจ้าของโรงหนังและโรงแรมในอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรจ้างในวงเงิน 50,000 บาทให้ไปยิงนายวันชัยไม่ทราบนามสกุลด้วยปืนลูกซองสาเหตุมาจากเรื่องครอบครัวขัดผลประโยชน์กัน และในเดือนเดียวกันนายมนตรีรับงานจากนายเสน่ห์จันทึกว่าจ้างมาในราคา 30,000 บาทให้ไปยิงนายเอไม่ทราบนามสกุลที่ตำบลเขาทรายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ต่อมาในเดือนมีนาคม 2524 นายแทนไม่ทราบนามสกุลว่าจ้างให้ยิงนายสนอไม่ทราบนามสกุลในราคา 15,000 บาท หลังจากนั้นในเดือนสิงหาคม 2524 เสี่ยโป๊กไม่ทราบนามสกุลจ้างไปยิงแขกชาวพม่าที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าพลอยบนเส้นทางสายแม่ละมาดบริเวณหมู่บ้านแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ค่าจ้างมา 25,000 บาทสาเหตุมาจากการขัดผลประโยชน์เรื่องการค้าพลอย เวลาต่อมาปลายเดือนสิงหาคม 2524 เสี่ยวิไลมาว่าจ้างให้ไปยิงนายโปไม่ทราบนามสกุลที่หน้าซอยจำปีตลาดแม่สอดจังหวัดตากด้วยปืนลูกซอง กระทั่งต่อมาขึ้นปี 2525 วันที่ 2 กุมภาพันธ์นายสมนึกคำทองเอเย่นยาเสพติดมาจ้างให้ยิงนายจิตไม่ทราบนามสกุลในราคา 20,000 บาทที่ตลาดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ในเดือนเมษายน 2525 ยิงนายพานายเชิดไม่ทราบนามสกุลกับพวกอีก2คนที่ลักวัวของนายหนูเพื่อนของตัวเองด้วยปืนลูกซอง5นัดและปืนคาบินโดยก่อนยิงได้มีการวางแผนให้นายหนูหลอกนายพากับพวกว่าจะเอาเงินมาจ่ายเป็นค่าไถ่วัวจากนั้นจึงสังหารทั้ง4คนโดยไม่รับเงินค่าจ้างจากเพื่อน เดือนพฤษภาคม 2525 นายมาไม่ทราบนามสกุลว่าจ้างให้ยิงนายลังกองเพ่งในราคา 15,000 บาทสาเหตุมาจากนายลังข่มขืนลูกสาวนายมา กระทั่งปลายปี 2525 เดือนธันวาคมไปเล่นไฮโลกับนายเลื่อนพังจ้อยที่บ้านแควน้อยอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกก่อนจะถูกนายเลื่อนโกงจึงใช้ปืนลูกซองสั้นยิงนายเลื่อนตาย ข้ามปี 2526 ประเดิมศักราชแรกด้วยเดือนมกราคมยิงนายออดที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เนื่องจากสืบรู้มาว่านายออดจะมายิงตนเอง ต่อมาในปลายเดือนเดียวกันนายสมัครไม่ทราบนามสกุลจ้างให้ยิงนายหวังไม่ทราบนามสกุลในราคา 15,000 บาทที่บ้านยางโทนอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ขณะที่นายหวังกำลังนั่งคอยรถเมล์ ในเดือนเมษายน 2526 นายชาไม่ทราบนามสกุลจ้างให้ไปยิงนายสุวิทย์ไม่ทราบนามสกุลแต่เป็นคนคุมคิวรถที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์แต่งานนี้ไม่ได้เป็นคนยิงเองเพียงแต่รับงานมาได้ค่าเหนื่อยจากการเป็นคนขับรถจักรยานยนต์พามือปืนไปยิงและหนีเป็นเงิน 10,000 บาท จากนั้นอีกไม่กี่วันก็ยิงชายไม่ทราบชื่อจนตายโดยงานนี้มีผู้ว่าจ้างคือนายจันไม่ทราบนามสกุลเป็นคนรับงานมาโดยได้เงินมา 40,000 บาท ต่อมาปลายเดือนมิถุนายน 2526 นายทวิตไม่ทราบนามสกุลรับงานผ่านนายชาให้ไปยิงนายย้อยไม่ทราบนามสกุลบ้านอยู่แถวตลาดเขากบอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในราคา 15,000 บาท ถัดไปต้นเดือนตุลาคม 2526 นายนกไม่ทราบนามสกุลว่าจ้างให้ไปยิงชายไม่ทราบชื่อโดยปืนขนาด.38 โดยได้ค่าจ้าง 10,000 บาทเหตุเกิดที่โคกกรวดจังหวัดนครราชสีมา ในปลายเดือนพฤศจิกายน 2526 ขี่รถจักรยานยนต์ของนายสิงห์ไม่ทราบนามสกุลไปยิงชายไทยไม่ทราบชื่อด้วยปืนของตนเองที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีก่อนที่จะข้ามปี 2527 ก็ยังไม่หยุดความเลวระห่ำโดยคราวนี้ร่วมกับนายเยาไปบุกปล้นรถชาวบ้านที่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อจี้ชิงเงินแต่เจ้าของรถขัดขืนจึงถูกยิงตายและได้จี้เงินไป 28,000 บาท ต่อมาเดือนพฤษภาคม 2527 นายโทนไม่ทราบนามสกุลว่าจ้างให้ยิงนายตุ้มไม่ทราบนามสกุลในราคา 15,000 บาทที่อำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตรจากนั้นต่อมาก็ยิงเจ้าของตลาดนัดตายที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองเนื่องจากเบียวไม่จ่ายค่าแรงในการจ้างไปยิงคน จากนั้นในปลายปีช่วงเดือนธันวาคม 2527 นายหวาดว่าจ้างให้ไปยิงผู้ใหญ่บ้านอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์แต่คราวนี้ยิงไม่ตายได้ค่าจ้างมา 20,000 บาทข้ามปี 2528 ก็ยังไม่หยุดต้นเดือนกุมภาพันธ์นายตุ๊กไม่ทราบนามสกุลจ้างให้ไปยิงชายไม่ทราบชื่อได้เงินมา 20,000 บาทโดยก่อเหตุแถวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาอีกไม่กี่วันนายแจ๋วก็รับงานจ้างให้ยิงเท่าแก่พินไม่ทราบนามสกุลได้เงินมาอีก 20,000 บาทต่อมาอีกไม่กี่วันรับงานยิงนายลีไม่ทราบนามสกุลในราคา 25,000 บาทจากนายจันและนายพรไม่ทราบนามสกุลโดยคราวนี้ใช้รถปิกอัพไล่ยิงผู้ตายบนถนนสายเอเชียจังหวัดสิงห์บุรีสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวก่อนที่ท้ายที่สุดจะมารับงานยิงเสี่ยฮุยประตูน้ำกระทั่งต้องมาเกมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือดังกล่าว หลังจากนำ3คนร้ายคดียิงเสี่ยร้อยล้านแถลงกับผู้สื่อข่าวแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ส่งตัว3วายรายให้พันตำรวจโทณัฐีวงศ์สถาพรสารวัตรใหญ่สน.พญาไทท้องที่เกิดเหตุรับตัวไปควบคุมไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไป กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel